สวัสดีค่ะป้าไปทำบุญมาเหรอคะ
ใช่จ้ะเมื่อเช้าป้าไปทำบุญสร้างวัดถวายสังฆทานแล้วก็อีกเพียบเลย
อนุโมทนาสาธุด้วยนะคะแล้ววันนี้ป้าจะกินอะไรดี
อืมป้าเอาผัดผักละกันแต่ไม่ใส่เนื้อสัตว์นะ
ได้เลยค่ะป้า
วันนี้มีคนมาทำบุญแค่นี้เองเหรอ
อ๋อใช่ค่ะปกติก็มีประมาณนี้แหละ
งั้นป้าช่วยทำบุญนะ
โหป้าทำบุญพันหนึ่งเลยเหรอคะ
ก็ป้าเห็นต้นกฐินต้นนี้ไม่ค่อยมีคนมาทำบุญเลยก็ช่วยกันเล็กๆน้อยๆน่ะ
งั้นหมวยขอถ่ายรูปป้าตอนปักต้นกฐินได้ไหมคะจะเอาไปลงเฟซนะคะ
ได้สิจ๊ะ
เจ๊ครับ ผมขอข้าวกินได้ไหม ผมหิวมากเลย
ได้สิจ๊ะอยากกินอะไรบอกพี่เขาเลยเดี๋ยวป้าจ่ายให้เอง
ขอบคุณมากนะครับป้า ขอบคุณมากจริงๆ
ไม่เป็นไรจ้ะไปนั่งก่อนนะ
ครับป้า
นอกจากป้าจะใจบุญแล้วยังใจดีอีกด้วยนะคะ
เสียเงินเล็กๆน้อยๆก็ไม่เป็นไรหรอกจ้าเพื่อแลกกับความสุขของคนเราน่ะ
สมกับเป็นป้าหน่องใจบุญจริงๆงั้นเดี๋ยวหนูไปถามน้องเขาก่อนนะคะว่าจะกินอะไร อะไรดีจ๊ะ
กะเพราครับ
ได้เลยเอาไข่ไหม
นี่บอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะที่กลับบ้านดึกๆไปทำอะไรมา
โอ้ยก็บอกแล้วไงว่าไปทำงานมา
เดี๋ยวนี้เธอกล้าขึ้นเสียงแล้วเหรอ
ไม่ได้ขึ้นเสียงอะไรเลยก็พูดปกตินี่แหละเลิกหาเรื่องได้แล้ว
ใจเย็นๆก่อนมีอะไรค่อยๆพูดกันลูก
ก็ดูนายสิคะป้ากลับบ้านดึกทุกวันแบบนี้ไม่ให้หนูสงสัยได้ยังไงคะ
ก็บอกอยู่นี่ไงว่าไปทำงาน
นี่คือพูดคำอื่นไม่เป็นนอกจากคำว่าไปทำงานเหรอ
ทั้งคู่ใจเย็นๆกันก่อน เราก็ต้องเข้าใจในมุมของเมียด้วยที่เขาพูดออกมาเพราะเขาเป็นห่วงถ้าเราเป็นอะไรไปอะแล้วเมียกับลูกจะอยู่ยังไง แล้วเราเองก็ต้องเข้าใจในมุมของผัวด้วยเขาทำงานหนักเพื่อให้เมียกับลูกอยู่สบาย แล้วเราทั้งคู่ก็ต้องรู้จักทำอะไรแต่พอดีไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป
เข้าใจแล้วครับ
ขอบคุณมากนะคะป้า
ขอบพระคุณที่มาร่วมทำบุญต่อยอดกฐิน อนุโมทนาสาธุนะคะ อ๋อ ขอบคุณป้าหน่องที่ทำให้ผมและอีฟเข้าใจกันมากขึ้น เอ๊ะ พัสดุมาส่งหรือยังนะ
สนใจรับขนมไปทานไหมคะ
ได้จ้ะงั้นเดี๋ยวฉันช่วยอุดหนุนนะ
ห่อละสิบบาทค่ะ เอาเท่าไหร่ดีคะ
งั้นฉันเอาสี่สิบบาทจ้ะ
ได้จ้ะ นี่จ้า
ไม่ต้องทอนนะจ๊ะ
ขอบคุณนะคะ
โอ๊ยไม่ต้องไหว้หรอกจ้าอายุเราก็พอๆกันนี่
ไม่ได้หรอกใจบุญขนาดนี้ไม่ไหว้ได้ยังไง ฉันเนี่ยนะ อยากเป็นแบบคุณจังเลย ได้ทำบุญเยอะๆ เพื่อสร้างประโยชน์ให้สังคม และได้ช่วยเหลือคนอื่นด้วย เนี่ย ถ้าฉันถูกรางวัลที่หนึ่งนะ ฉันจะทำให้ได้เท่าคุณเลย
ไม่ต้องทำขนาดนั้นหรอก การทำบุญจะมากหรือน้อยก็ได้บุญเหมือนกัน เธอเองก็ต้องตั้งใจทำมาหากินด้วย อย่าหวังพึ่งแต่โชคอย่างเดียว
ได้จ้ะ ขอบคุณนะคะที่อุดหนุน
อย่างแกน่ะเหรอ คิดจะทำบุญให้ได้เท่าฉัน ตลก
ป้าครับ ป้าครับ ผมขอบคุณป้ามากเลยนะครับ ที่เลี้ยงข้าวผมวันนั้น แต่ว่าวันนี้ป้าเลี้ยงผมอีกมื้อได้ไหม ผมหิวจริงๆ ป้ามองหาใครเหรอครับ แถวนี้ไม่ค่อยมีคนเดินผ่านหรอก ผมอยู่ตรงนี้มาสักพักแล้ว ไม่เห็นมีใครเลย
อย่ามายุ่งกับฉันนะ เอาตัวสกปรกของแกไปไกลๆฉันเลยนะ เพราะว่าแกน่ารังเกียจแบบนี้ไง เลยไม่มีใครให้งานทำ อย่าหวังว่าจะได้อะไรจากฉันอีกนะ อี
อ้าวป้าน้อง วันนี้รับอะไรดีคะ
เอาเหมือนเดิมจ้ะ
ได้เลยค่ะ เออป้าหน่องคะ
มีอะไรเหรอจ๊ะ ผักหมดเหรอ
อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ ป้าหน่องรู้ข่าวของป้าแตนที่ขายขนมหรือยังคะ
ยังจ้ะ ทำไมเหรอ
ก็ป้าแกถูกหวยสิคะ ก็เขาไปตะเวนทำบุญอยู่ เขาเห็นป้าหน่องเป็นต้นแบบเลยนะคะ ป้าหน่องนี่เป็นต้นแบบให้คนอื่นๆทำตามเลยนะคะ
อะไรอ่ะทำไมมีแต่คนยกยอปอปั้นมันขนาดนี้ฉันทำบุญมาตั้งนานยังไม่มีคนชมเท่ามันเลย ฉันจะจัดการยังไงกับยายนี่ดี
มาต่อกันที่ข่าวต่อมานะคะ เป็นข่าวที่มีการถกเถียงในโซเชียลเยอะมากเลยค่ะ นั่นก็คือข่าวมูลนิธิบางนารวมบุญ ถูกสงสัยว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการฟอกเงิน ซึ่งตอนนี้นะคะก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ในโซเชียลว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่
เอามานี่ก่อนจ้า ฉันเอาขนมใส่ไส้ยี่สิบบาทจ้า
ได้เลยจ้า นี่คุณรู้ไหมตั้งแต่ฉันได้เงินมาฉันก็ไปทำบุญตามที่ต่างๆเหมือนที่คุณทำเลยนะ ฉันน่ะมีคุณเป็นต้นแบบเลย
ก็ดีแล้วล่ะเออนี่ฉันจะแนะนำมูลนิธิให้เธอนะเธอน่าจะช่วยเหลือพวกเขาได้เยอะเลยจ้ะ
ได้สิและมูลนิธิอะไรหรอ
มูลนิธิบางนารวมบุญจ้า ฉันเห็นเขามีปัญหาเรื่องการเงินเยอะแยะเลยเธอลองไปบริจาคดูสิล่าสุดฉันก็เพิ่งไปบริจาคมานะ
ขอบคุณนะที่บอกบุญต่อ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ายังไงพวกเราก็ต้องช่วยเหลือสังคมเหมือนกัน
โอเคจ้ะงั้นเดี๋ยวฉันไปขายของต่อนะ หมวย
สวัสดีค่ะป้าแตนวันนี้เอาอะไรดีคะ
วันนี้ป้าเอาข้าวผัดหมูกลับบ้านนะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวป้าแตนรอแป๊บนึงนะหมวยขอทำให้ป้าหน่องก่อน
เป็นที่สรุปเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าทางมูลนิธิบางนาร่วมบุญได้ทำการฟอกเงินจริงๆค่ะ
อ้าวนี่มันเป็นมูลนิธิที่เธอเพิ่งไปทำบุญมานี่ คราวหลังจะบริจาคอะไรอ่ะก็ต้องหาความรู้ด้วยนะจะได้ไม่โดนเขาหลอกแบบนี้อีก
อ๋ออันที่จริงฉันบริจาคให้ที่อื่นไปน่ะเพราะเห็นว่าเธอบริจาคที่นี่ไปแล้ว แถมเธอเองเป็นคนแนะนำฉันให้บริจาคให้มูลนิธินี้เองไม่ใช่หรอ
ฉันว่าเรื่องนี้มันดูแปลกๆนะ
อืมนั่นดิฉันก็คิดเหมือนกัน
เอ้าแล้วนี่กำไรฉันหายไปไหนเนี่ย
นี่พ่อหนุ่ม หิวข้าวไหมเดี๋ยวป้าพาไปกิน
ไม่เอาอ่ะผมไม่ไปถึงผมจะเป็นขอทานแต่ผมก็ไม่ชอบให้ใครมาดูถูก
เอานะเรื่องมันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไป
ไม่ครับป้านิสัยไม่ดี
อืมไปกับป้าเถอะนะถือว่าป้าขอ
ไปเถอะไม่ไปป้านิสัยไม่ดีผมไม่ไป
โอ๊ยฉันจะพาไปกินข้าว
ไม่ไปป้าปล่อยผม
หมวยวันนี้ป้าแบบเดิมนะ
ค่ะ ป้าหน่องคะ รู้หรือยังว่าหานตายแล้วอ่ะ
หืม หมวยรู้ได้ยังไงเหรอ
ก็เมื่อวานมีรถกู้ภัยมาเต็มเลย แต่หมวยก็ไม่ได้รู้อะไรเยอะหรอกนะคะ พอไปถึงก็มีรถส่งของอยู่ข้างแล้วก็ร่างหานที่มีผ้าคลุมอยู่
แสดงว่าไอ้นายผัวอีเป็นคนชนนะสิ
ก็คงงั้นแหละค่ะ พอเกิดเรื่องเสร็จมันก็หายหัวไปไหนไม่รู้
ป้าคนนี้แหละครับคุณตำรวจที่เป็นคนทำ
อะไรจะมาใส่ร้ายอะไรฉัน
ใส่ร้ายอะไรอ่ะผมเห็นอยู่ว่าป้าเป็นคนผลักมันออกมา
มีหลักฐานอะไรไหมแล้วใครเป็นคนยืนยันว่าฉันเป็นคนผลักไอ้หาน
ฉันนี่ไง ฉันทำกำไรหายตรงไหนเนี่ย อ๋อ อยู่นี่เอง
ฉัน
ไม่ไปป้า
ไปไปกับฉันฉันจะพาไปกินข้าว
ไม่ไปป้าปล่อยผม
โอ๊ยคนเขาจะเลี้ยงข้าวหัดรับเอาไว้นะ
ทำไมต้องเกิดเรื่องแบบนี้ด้วย
ไม่มีใครอยากให้มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นหรอกนะนาย
ใช่ ฉันเชื่อว่าหานจะต้องเข้าใจว่านายไม่ได้มีเจตนาจะทำแบบนั้นหรอก
นายเองก็ต้องเข้มแข็งต่อไปเพื่อดูแลภรรยาและลูกเพิ่งคลอดนะ
ได้ครับ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่ให้กำลังใจผม